สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่เล็กเช่นเคย เข้าสู่โหมดชีวิต <laughs> ปกติแล้วนะคะ พี่เล็กอยู่ในครัว นี่ ตื่นตอนตีห้าครึ่งนะคะ พี่เล็กตื่นมา ทอดไก่ เอาไว้ไปขายที่วงนะคะ พี่เล็กใช้ไก่ทอดทำกับข้าว ก็คือทอดไปให้ทอดแบบไม่ให้ ให้กรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สักครึ่งหนึ่งแล้วก็ไปทอดที่ที่รถขายอาหารต่อนะคะ แล้วก็เตรียม ห่อข้าวให้ลูกเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่า อ่าอาทิตย์นี้ลูกมาอยู่กับพี่เล็กนะคะ เดี๋ยว เด็กๆตื่นละ โอ้ย
Hva skal du gjøre?
มามาฝีไม้เชิญ ตื่นเช้ามาหมอกหนาเลยเดี๋ยวกัน นี่ให้ดู มองไม่เห็นหมอก ที่อาจกำลังต่อก็อ่าปรินเตอร์ ให้ปรินเตอร์เพื่อนให้มา เพื่อนอ้อยังดีๆอยู่เลย เป็นแบบ Wi-Fi นะคะ บ้านพี่เล็ก ไม่มีปรินเตอร์ ต่อเข้ากับ Mac เครื่องนี้ พี่อาจกำลังต่อให้ค่ะ
Jeg rister på meg, men jeg skal ikke ha det her på meg på skolen.
Ja, vi bytte เราเปลี่ยน เช้านี้กินอะไรคะ คอนเฟลก กับนม สวัสดีค่ะยัง อาเมน อืม <laughs> ลูก สวัสดีค่ะ ลูกชายโตแล้วเป็นวัยรุ่นแล้วสิบสอง เขาจะสิบสาม ตอนเดือนนี้แหละ พฤศจิกาค่ะ ก็เลยจะไม่ค่อยชอบให้ถ่ายรูปเท่าไหร่ <laughs> ไปปลุกตอนเจ็ดโมง อ่า เริ่มจากอาทิตย์นี้พี่เล็กก็จะทำ รถขายอาหารอย่างเดียวแล้ววางขอบเก้าอี้กันไม่มือนะคะ ว่าเวลาขายอาหารก็เปลี่ยนเป็นบ่ายโมงถึงทุ่มหนึ่ง เอ๊ะเพราะว่าหน้าหน้าหนาวเขาจะมืดไว ถ้าเกิดว่าปิดสองทุ่มกว่าจะมาถึงบ้านก็ประมาณห้าทุ่ม เพราะว่า ขับรถชั่วโมงหนึ่งแวะซื้อของอีกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยปิดทุ่มหนึ่ง จริงๆหลังทุ่มหนึ่งลูกค้าก็เงียบละ ก็เลยปิดทุ่มหนึ่งดีกว่านะคะ ไปเร็วขึ้น นะคะ เมื่อก่อน ช่วงก่อนหน้านี้ทำงานสองที่นะคะ เวลาเปิดปิดมัน อ่า มันไม่แน่นอน เดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดอะไรเงี้ย ลูกค้าประจำก็จะ งงๆนะคะ แต่ลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำที่ควิกหน้าเขาก็น่ารักนะ เขาก็ ปรับตัว ปรับตัวเข้ากับเวลาของเรา แต่อันนี้คือพี่ทำให้แบบ เวลาเปิดปิดแน่นอน ปิดวันพุธกับวันอาทิตย์ วันอื่นก็เปิดบ่ายถึงทุ่มเงี้ยค่ะ เอ๊ะ ตอนนี้กี่โมงลูกเจ็ดโมงสี่สิบแล้วเดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วนะคะ ค่ะ ลาพี่ๆหน่อย ฮาเดบรา ฮาเดบรา สวัสดีค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ